สวัสดีครับ ผมนาย Ekachai Duangjai นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมและสัมผัสกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนบ้านเชียงเครือ ซึ่งนั่นก็คือการทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่กับตำบลเชียงเครือของเรามานาน และควรค่าแก่การอนุรักษ์ ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าไปยังศูนย์ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาขององค์การบริหารส่วนตำบลเชียงเครือกันเลยครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิต
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้พาทุกท่านเดินทางเข้ามาถึงยังด้านหน้าของศูนย์ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา และสินค้าพื้นเมืองขององค์การบริหารส่วนตำบลเชียงเครือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปรู้จักกับพี่ที่รับผิดชอบศูนย์แห่งนี้อยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ถึงวิธีการและขั้นตอนในการผลิตเครื่องปั้นดินเผาว่าก่อนที่จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาก่อนที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สักหนึ่งอันเนี่ยครับมันมีความยากลำบากในการผลิตยังไง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตามผมเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ใครต่อใครก็เตือนประจำ
หลังจากนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปทำความรู้จักกับคุณลุงที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นผู้ดูแลศูนย์แห่งนี้อยู่นะครับ ว่าประวัติความเป็นมาศูนย์แห่งนี้เป็นอย่างไร แล้วก็มีกระบวนการหรือวิธีหรือวิธีการขั้นตอนในการผลิตเครื่องปั้นดินเผาของเราอย่างไรบ้างครับพอดีได้เจอลุงพอดีเลยครับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมคุณลุงชื่อคุณลุง
สมจิตพรหมพันธ์ครับ
สมจิตพรหมพันธ์นะครับ ตอนนี้คุณลุงดำรงตำแหน่งเป็นอะไรครับ
เป็นเฮรัญญิกของกลุ่ม
ครับผมเป็นเหรีของกลุ่มครับ หลังจากนี้เราจะต้องขอให้คุณลุงช่วยทำการอธิบายถึงประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆของกลุ่ม แล้วก็กระบวนการและขั้นตอนในการผลิตเครื่องปั้นดินเผากว่าที่จะได้เป็นเครื่องปั้นดินเผามาแต่ละอันมีความยากลำบากอย่างไร ครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็จะขออนุญาตถามคุณลุงนะครับว่าศูนย์ขึ้นในปีไหนครับ
คือกลุ่มของเราเนาะ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ คือลักษณะของการรวมกลุ่มจะเป็นลักษณะของกลุ่มเครื่องนวด คือเราเรามานวดดินเรามาปั้นอยู่ที่ครัวเรือน
นั่นหมายความว่าเป็นธุรกิจครัวเรือนอ่าโอเคครับ
แต่ปั้น เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือน แต่ช่วงนั้น เป็นอุตสาหกรรมแบบครอบครัวครัวเรือน
ครับผม
แล้วเราได้งบประมาณเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยโครงการ หนึ่งตำหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ
ตำบลละหนึ่งล้านโดยเงินทางการมา เราก็เลยมาจัดสร้าง อาคาร สร้างเตาเผา แล้วก็สร้างไอ้ เครื่องนวดขึ้นมาใหม่ และได้มีสมาชิกเข้ามาช่วยกันบริหารงานในกลุ่มอยู่ประมาณเกือบสิบคน
ครับผม
คือทั้งหมด เราเอาเข้ามา ทำงานอยู่ที่ศูนย์เราไม่ได้เพราะว่ามันพื้นที่เราคับแคบ
อ๋อครับ
ก็เลยแยกย้ายกันที่ทำหมู่บ้านก็มี
ครับผม
ทำอยู่นี่ก็มี
ส่วนสภาพทางภูมิศาสตร์หรือดินที่เรานำมาปั้นนะครับส่วนใหญ่นี้เราจะได้มาจากไหนครับ
คือดินที่บ้านหินเครือนะมันของที่นาของนายเริงอุปรี
อ๋อครับ
อยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านเราอยู่ทางติดติดลำห้วย คือเราทางกลุ่มจะเป็นคนซื้อ ดินคิวละสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมา มาจัดเก็บไว้ในที่ นั่นก่อน ว่าทางบริษัท
ครับผมหลังจากที่เราทราบถึงประวัติและความเป็นมานะครับสภาพทางภูมิศาสตร์ต่างๆของ ในท้องถิ่นจังหวัดสกลนครอย่างคร่าวๆแล้วนะครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจน จะขออนุญาตให้คุณลุงพาไปชมขั้นตอนในการทำได้ไหมครับ
ครับได้ครับเชิญเลยครับ
อ่าโอเคครับถ้างั้นก็ไปกันเลยครับ
ครับ
ครับผมอ่ะณนี้นะครับเราก็กำลังทำการขนดินขนก้อนดินที่ได้ครับ ก้อนดินที่แห้งแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาก้อน ดินเหล่านี้มาทุบให้ละเอียด ทุบให้เป็นก้อนเล็กๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปผสมผสมในการขึ้นรูปต่อไป
โชว์เลย ใช่ไหม
ทุบนี่คือทุบให้ละเอียดเพื่อ
ไม่ไม่ไม่ละเอียดเป็นก้อนเล็กๆถ้าก้อนใหญ่เป็นก้อนเล็กๆเพื่อเอาหมักน้ำ
เอาทุบให้เป็น ทุบให้เป็นก้อนเล็กๆเพื่อ เพื่อที่จะเอาหมักน้ำให้
เปื่อย
ให้มันเปื่อยแล้วมันจะทำให้เรา
ให้มัน
ง่ายต่อการ
อ่อนทีนี้ก็มันง่ายกว่างานการกระทุบ
ง่ายง่ายต่อการคลุกกับส่วนผสมเพื่อที่จะทำการผสมให้มันขึ้นรูปต่อไปผสมขึ้นรูปต่อไปอะไรอย่างนี้
ทุบกับส่วนผสม
อ่านะครับผมหลังจากที่เราได้เป็น เราได้เป็นก้อนแล้วนะครับ ก็จะทำการแช่น้ำไว้นะครับ หลังจากแช่น้ำไว้แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะกลายเป็นดิน
ดินอ่อน
มันจะกลายเป็นดินอ่อนแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นดินอ่อนแบบนี้นะครับ นี่คือดินอ่อนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็จะทำการผสมนั่นก็คือทรายใช่ไหมครับ
ทราย
โดยอัตราส่วนในการผสมที่บอกว่าสามส่วนต่อหนึ่งส่วน
ดินสามส่วน
นั่นก็คือดินสามส่วนต่อทรายหนึ่งส่วน หลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยครับ หลังจากนี้เราจะนำดินที่ได้เนี่ย ไปเข้าเครื่องนวดเพื่อที่จะ
รีดออกมาเป็นเส้นสำหรับไว้ขึ้นรูป
อ่า ครับผมเพื่อที่จะ
ที่การปั้นต่อไป
อ่าครับผม
ก็
นี่คือ
ที่ผ่านการผสมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามุกกี้เข้ามาตักขึ้นเข้าเครื่อง ขั้นต่อไปก็นำดินเข้านวดดิน
หลังจากนี้นะครับ เราจะนำดินที่ได้จากการผสม ไปเข้าเครื่อง คือดินที่ผสมเมื่อสักครู่นี้ครับ โดยที่การ หลังจากผสมเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำดินที่ได้เนี่ยไปเข้าเครื่อง เดี๋ยวจะพาเพื่อนพาไปดูนะครับว่าพอเข้าเครื่องแล้ว ออกมาจะเป็นในรูปแบบยังไงนะครับ ออกทางไหนออกทางนี้ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะนำดินมาเข้าเครื่องก็คือ อันนี้เรียกว่าเครื่องอ่า
นวดดิน
อันนี้เรียกว่าเครื่องนวดดินนะครับ เครื่องนี้ งบประมาณก็น่าจะสักสองสามล้านได้นะครับ <laughs> ประมาณแสนสองนะครับผม
ประมาณแสนสอง
ก็หลังจากนี้ เราจะทำการนวด นวดดินเพื่อที่จะให้ออกมาเป็น ไปครับ
การมาการติดตาม การ การขึ้นรูปก็เอาดินที่เป็นแท่งมาติดติดติดตั้ง
ครับผมการขึ้นรูปแบบติดนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของการขึ้นรูปโดยการนำดินที่เราได้จากการนวดออกมาเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้ครับ ที่ออกมาจากเครื่องนะครับ
แท่ง
แล้วจะทำการมาต่อต่อต่อ ต่อกันขึ้นเพื่อให้เป็นรูปร่างก่อนนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการขึ้นรูปแบบวิธีการรีดนะครับผม อ่าขณะนี้เรากำลังเข็น เอ่อเครื่องปั้นที่ได้ จะเอาเข้าเตานะครับ
ความร้อนมันมาตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่านั่นคนอยากตามมุดก็ไปถ่าย ยังไง
มีช่องอยู่ประมาณสิบห้าเซน
ว่ามันก็
ร้องไปความร้อนมันขึ้น
เออ โอ้ถ้าไม่ละเอียดคนไม่รู้ก็ไม่รู้จักอีหลีได้นี่ ขนาดเจ้าของยังคิดว่าจะเอาฟืนมาใส่ตรงนี้อยู่น่ะ
มันจะมีช่องอากาศช่องช่องไฟมันขึ้นช่วงนี้แหละ แล้วมันจะสุกข้างบนลงข้างล่าง
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านคุณพี่คนหนึ่งนะครับ เพื่ออ่าคุณพี่นี่จะเป็นท่านเป็นลูกค้าลูกค้าที่มารับ ผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์จากการสร้างผลงานของกลุ่ม กลุ่มสมาชิกเครื่องปั้นดินเผาของเชียงเครือเรานะครับ เพื่อที่นำไปจำหน่ายนะครับ ก็ต้องขอ แนะนำตัวก่อนนะครับว่าพี่ชื่ออะไร
อ่า อ่าที่ณรงค์ฤทธิ์ชัยภูมินะอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสครับสกลนคร
ครับผมพี่ณรงค์ อ่าครับ ครับผมอ่าพี่เดินทางมาจากวานรนิวาสเลยนะครับเพื่อที่
อ่าแปดสิบกิโล
ครับผมประมาณระยะทางก็ประมาณแปดสิบกิโลนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะมา รับ เครื่องปั้นดินเผาจากที่นี่ไปนะครับ
ครับ
อ่าแล้วในส่วนของการไปจำหน่ายนี่คือพี่ไปจำหน่ายที่ไหน
อ่าจำหน่ายที่อ่าที่วานรครับ
จำหน่ายที่วานรเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ที่วานรเลยครับอ่าก็จำหน่าย ส่งและปลีก
อ๋อจำหน่ายร้านส่งและปลีกนะ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าที่ร้านที่ก็คือร้านที่จำหน่ายพวกเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าพวกเครื่องปั้นดินเผาต้นไม้ของประดับสวนพวกนี้น้ำตกอะไร
อ๋อ ครับผมครับผมแล้ว
ก้อนหินทรายพวกนี้
ครับผมอันนี้ส่วนของออเดอร์วันนี้พี่จะรับไปเท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อย
ประมาณสี่ร้อยนะครับ อ๋อครับครับ
ก็แล้วแต่ฮะบางช่วงที่ของออกตัวดีก็มาบ่อย
ครับผม อ่าแล้วแล้วในส่วนของสถานที่ที่ที่รับซื้อนี่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ไหนคือที่นี่ที่เดียวเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามีที่อื่นด้วย
เอาไหมฮะ มีทั้งของปากเกร็ด สุโขทัย
อ๋อ
ราชบุรีนะฮะ ลำปางเซรามิกด้วย
อ่านี่นะครับเราก็จะเห็นว่า อ่าถ้าสังคมของเรานะครับมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับถึงจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างมาจากน้ำมือของ พ่อแม่พี่น้องเรานะครับยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สร้างรายได้กับครอบครัวได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีพี่คนนี้เพื่อที่จะมารับซื้อ แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ก็ขายไม่ออกแน่ๆนะครับ ก็คือ
ก็ต้องช่วยกัน
ครับผมต้อง ขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยครับที่ เป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยเหลือ ส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ ทำให้เราทราบถึงขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผาอย่างละเอียดกันแล้วนะครับตั้งแต่แรกเริ่มก็คือตั้งแต่การเตรียมดินจนขั้นสุดท้ายของการจัดจำหน่ายก็คือหลังจากที่นำขึ้นรถเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็จะทำก็จะนำพาเครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกไปสู่ตลาด
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงอย่างช่วงสุดท้ายของการถ่ายทำกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ คณะนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณสถานที่แห่งนี้มากนะครับที่ได้นำพาพวกเราเข้ามาเรียนรู้และให้เราได้มาศึกษาถึงวิธีในการทำเครื่องปั้นดินเผาซึ่งนั่นก็คือศูนย์ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาและสินค้าพื้นเมืองขององค์การบริหารส่วนตำบลเชียงเครือนะครับและขอบคุณคุณลุงสมจิตพรหมพันธ์ที่ได้ให้คำแนะนำในการทำเครื่องปั้นดินเผากับเรานะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการและสมาชิกของกลุ่มทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการทำให้งานในวันนี้ของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ